ดูโครงมันจะเป็นโครงคู่นะครับ ด้านหน้าจะเป็นโครงคู่แบบนี้สองคันเลยนะครับ แต่ว่าตำแหน่งยึดต่างๆนะครับ เสื้อฝานะครับของ125นะครับ มายัด110เลยนะครับ เพราะว่าตำแหน่งยึดเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับวันนี้เดี๋ยวพาทุกท่าน ตอบคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับ มีหลาย ๆ ท่านนะคอมเมนต์บอกว่า โครงเวฟ 110i 2022 ตัวล่าสุดกับตัว เวฟ 125 นะครับ 2023 นะครับ หน้าตา ใช้ตัวเดียวกันได้นะครับ เดี๋ยวนี้ตอบคอมเมนต์นิดนึงนะครับ มีหลาย ๆ ท่านคอมเมนต์แบบ แตกต่างกันมากเลยนะครับ บางคนก็บอกว่าได้นะครับ บางคนก็บอกว่าไม่ได้นะครับ เพราะว่าใช้ตัวเดียวกันอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมถอดให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกันนะครับ ใจปะล่ะใจปะล่ะดูนะครับ ถอดให้ดูเลยนะครับ ไม่ใช่นะครับ คือรถคันนี้เกิดอุบัติเหตุนะครับ เดี๋ยวลองมาไล่ดูนะว่า มันเหมือนกันตรงไหนนะครับ ต่างกันจุดไหนบ้างนะครับ แต่ใช้ด้วยกันไม่ได้นะ จากผมที่ผมดูคร่าวๆนะครับ แค่หน้าตามันเหมือนกันเฉยๆครับ ดูโครงมันจะเป็นโครงคู่นะครับ ด้านหน้าจะเป็นโครงคู่แบบนี้สองคันเลยนะครับ แต่ว่าตำแหน่งยึดต่างๆนะครับ Honda ทำการแก้ไขก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าชุดสีของเวฟ 110i นะครับ มันจะเล็กช่วงระยะมันจะเล็กนะครับมันก็หูมันจะสั้นแต่ถ้าเป็น 125 นะครับ ช่วงชุดสีมันใหญ่เนาะมันก็จะกว้างออกมานิดนึงครับหูตรงนี้ไม่ได้นะ แต่โครงใกล้เคียงกันนะครับ ดูเป็นโครงคู่เหมือนกัน ท่อกรองนะครับหม้อกรอง หน้าตาคล้ายๆกันนะครับ แต่จากที่ผมดู เหมือนจะได้นะหม้อกรองไส้กรองนะครับ ไส้กรองใกล้เคียง ครับเพื่อนๆว่าไง ไอตัวเนี้ย คล้ายๆกันแต่ว่าต่างกันแค่หูตัวนี้ ช่องดูดลมนะครับ ช่องลมนะครับ แต่ด้านหลังใกล้เคียงกันเลยนะ ก็ใครลองแล้วใช้ได้ไหมนะครับช่วยคอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีตำแหน่งยึดต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ ที่ผมสังเกตเลยก็จะมีตัวยึดแผ่นชาร์จนะครับตำแหน่งเดียวกันเลยครับ125ก็จะอยู่จุดนี้เหมือนกันนะครับ นี่ ผมว่าไม่ได้หรอกครับ ตำแหน่งยึดต่างๆไม่ได้นะครับ แต่หน้าตามันใกล้เคียงเฉยๆนะครับ นี่ตำแหน่งยึดต่างๆ มีการเชื่อม นะครับเพิ่มเข้ามา แต่ใช้ด้วยกันไม่ได้แน่นอน เพราะว่า เนี่ยเห็นไหม125ต้องมีหู ยึด ชุดสีตรงนี้ด้วยนะครับโค้งเข้ามาอย่างนี้นะครับ แต่ว่าวางตำแหน่งวางแบตเตอรี่นี่ใกล้เคียงมาก แบตเตอรี่ก็อยู่จุดเดียวกันแต่ว่าไอตัว125นะครับจะขันชุดสีออกมาเปลี่ยนนะครับแต่110นะครับ จะอยู่ในกล่องอยู่บล็อกนะครับตัวแบตเตอรี่นะ ตำแหน่งฟิวส์ต่างๆนะครับ กล่องไฟนะครับอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะครับตำแหน่งยึดกุญแจใกล้เคียงนะครับ ด้านหน้าใกล้เคียงนะครับเปลี่ยนแค่โครงยึดชุดสีแค่นั้นเอง เห็นไหม ใกล้เคียงใกล้เคียงตอนนี้ก็จะมีที่ยึดข้างบนด้วยนะครับ ก็ตอบเลยแล้วกันหน้าตาคล้ายๆแต่ใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ ตำแหน่งยึดต่างๆผิดหมดเลยนะครับอาจจะเพิ่ม ขนาดความสูงอะไรพวกนี้ครับเพราะว่าตำแหน่งชุดสีมันจะ สูงต่ำไม่เท่ากันเนาะสำหรับ2รุ่นนะครับ มาดูเครื่องยนต์นิดนึงนะครับ ท่อนะครับ ใช้ด้วยกันได้นะ เหมือนกันเป๊ะนะครับ บล็อกเครื่องยนต์หน้าตาเหมือนกันมาก แต่ข้างในเพิ่มขนาดนะครับช่วงชัก ประมาณนี้นะครับแต่หน้าตาคล้ายกันเลย เสาเสื้ออะไรพวกนี้ครับสามารถ ผมว่าน่าจะได้เลยนะ ช่างปิงมีเวอร์เนียไหมช่างปิง เวอร์เนีย มีไม้ทัดไหม มาขอลองหน่อย เดี๋ยวผมลองวัดเสาเสื้อให้ดูนะครับเผื่อ ท่านไหนเนาะหิวนะครับชุดเสื้อฝา125นะครับไปใส่110นะครับรอดูนะแต่ผมวัดให้ดูระยะผมเอาคร่าวๆนะครับ ถามว่า สามารถทำได้ไหมทำได้แหละนะครับแค่ มันอยู่ที่เราเฉยๆว่าจะทำหรือเปล่านะเดี๋ยวผมขอวัดเสาเสื้อให้ดูนะครับถ้าใช้ด้วยกันถ้าขนาดความ ยาวเท่ากันนะ ผมว่าน่าจะเป๊ะนะครับ
2,000 years later.
นี่ผมได้นะครับของวัดมาให้แล้วนะครับ จะเป็นไม้บรรทัดนะครับเอาคร่าวๆแล้วกันนะครับไม่เป๊ะนะแต่ผมจะวัดให้เขาดูระยะนิดนึงนะครับเผื่อท่านไหนเอาไป เสียบหัว110i นะครับ ลองดูนะครับ วัดชน ตรงกลางนะครับ ชนหัวชนหัวนะสองข้างนะ ข้างนี้นะครับ6เซน หรือว่า60มิลนะครับ ด้านนี้3เซนครึ่งนะครับเอาหัวชนหัวนะครับผมจะไปวัดอันนู้นเหมือนกันนะครับ อันนี้3เซนครึ่งนะครับ ด้านนี้ เหมือนกัน3เซนครึ่งนะครับ คร่าวๆนะครับแต่ด้านนี้6เซนโอเคนะครับเดี๋ยวไปวัดอันนี้คือ125นะครับ ประมาณนี้นะครับมาดู110ไอ แต่หน้าตานะบอกเลยว่าเหมือนกันนะครับชุดพลนะ แต่ว่าระยะยึดไม่แน่ใจว่าเหมือนกันหรือเปล่า มาดู110i นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวล่าสุด 2022 นะครับ วัดด้านนี้ก่อนนะ ใกล้เคียงนะ ใกล้เคียงมาก3 เซนครึ่ง 3 เซนครึ่งนะครับ น่าจะได้นะครับเพื่อนๆระยะ น็อตยึดนะครับ แต่จะให้ดีนะครับเอาเวอร์เนียวัดใหม่แล้วกันนะครับแต่ว่านี้มันเป็นตลับเป็นไม้บรรทัดนะครับมันค่อนข้างจะความละเอียดไม่ได้นะครับแต่จะให้ดีคือถอดน็อตแล้วก็ เอาเวอร์เนียวัดใหม่แล้วกันนะครับอันนี้คือคร่าวๆผมว่าน่าจะได้ใช้ด้วยกันได้นะครับ ก็วัยรุ่นจัดเลยนะครับ ซื้อเสื้อฝานะครับของ125นะครับมายัด110ได้เลยนะครับเพราะว่าตำแหน่งยึดเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ก็จะได้ลูก น่าจะได้ลูกใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ช่องชักก็ใช้ชักของ110i นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็จัดให้ตามคำขอนะครับอยากดูโครงตัวถังก็ประมาณนี้นะครับ ถามว่า ใช้ด้วยกันได้ไหมไม่ได้นะครับแต่คล้ายๆกันเฉยๆนะครับ ตำแหน่งยึดไม่เหมือนกันแต่ว่า โครงคู่เหมือนกันนะครับ ขนาดเหล็กอะไรพวกนี้ใกล้เคียงกันมากนะครับมันก็จะต่างแค่ตำแหน่งยึดแค่นั้นเองนะครับใคร จะเอาไปใส่ก็ใส่ไม่ได้นะ แล้วก็จะมีเครื่องยนต์นะครับที่หลายๆท่านคอมเมนต์เถียงกันเลยว่ามันใช้คนละเครื่อง บางคนก็บอกว่าใช้เครื่องเดียวกันนะครับก็คลิปนี้ตอบไปแล้วนะครับเพราะว่า ชุดหัวสามารถใช้ด้วยกันได้นะครับแต่ ในตัวเครื่องเนาะรายละเอียดในตัวเครื่องอาจจะไม่ได้นะครับแต่ว่าชุดหัวผมว่าน่าจะเสียบได้เลยนะ จากที่วัดขนาดนะครับแต่ท่อนี่ใช้ได้เลยนะครับเหมือนกันว่าตำแหน่งยึดอะไรพวกนี้สามารถใช้ด้วยกันได้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ประมาณนี้ตอบคลิปให้เพื่อนๆละก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับตอนนี้ก็ขอบคุณครับ